สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่อง Hunter Hammer Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในร้านป.ปลาชายทุ่งนะครับก่อนที่จะไปนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Hunter ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ได้กลิ่นพ่อ Hunter เลย Hunter ก็เลย Hunter รักพ่อ Hunter ไม่อยากให้พ่อไปพรุ่งนี้ Hunter ก็เลย ใส่เสื้อพ่อมันได้ยินกลิ่นมันได้กลิ่นพ่อเหมือนนอนกับพ่อเลย ตอนนอนกับพ่อก็ได้กลิ่นพ่ออย่างนั้นเลยอะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้ามาอยู่ใน ร้านเห็นไหมน้ำใสมากเลย แต่ว่าจะไม่เล่นตรง นู้นเหมือนนาปลูกเลย
โอ้มีเรือเป็ดด้วยนะเห็นไหมนะปั่นเรือเป็ดอยู่ตรงนู้น
น้ำเหมือนน้ำ ก็เรือเป็ด
ทุกคนครับมันมีตัวอะไรด้วยตามมาดูครับทุกคน
ไหนครับ
ดู ทำอะไรก่อนนะ นี่นะ
มีรถไฟด้วยเหรอ
มีรถไฟใช่
ไหน โยกรถไฟ
เที่ยวรถไฟ มีความ โอ้โห มากเลย ทุกคนครับมีเรืออันนี้ด้วย มีเรืออันนี้ด้วย ลงไปได้ไหม
ลงไปได้เดี๋ยวค่อยลงทีหลัง ระวังตกนะ
มาระวังตกน้ำเหรอ
ใช่
ครับแล้วก็มาเจอชิงช้าครับเผื่อไม่มีอะไรเล่นก็เล่นชิงช้าครับ
โอ้ฉันไม่ลำบากแต่พี่ลำบากมันไป ไม่ต้อง
พี่ขายาวแล้วใช่ไหมน้องขาสั้นขาไม่ถึง
เนี่ยมันอย่างเงี้ย
ขาลากแล้วพี่ตัวโต
มันแบบนี้ คนครับเรากำลังขึ้นไปข้างบนไปดูวิวครับอุ้ย
ไปดูซิข้างบนวิวสวยไหม
ลมเย็นแต่ร้อน อุ้ย ลมเย็นมากวิวสวยมาก บรรยากาศเย็นมากครับ โอ้โหสูงมาก
กลัว
คนนี้แหละครับคนนี้เป็นอะไรครับ
กลัว
กลัวตกเหรอสูงเหรอ
มันสูงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างนะ
เราก็จะไปเล่นน้ำเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วก็จะเล่นน้ำไปที่สระน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะ ล่นน้ำก่อนที่จะกลับนะครับ แล้วก็กินข้าวด้วยครับ
ใครอยู่ข้างหลัง Hunter ครับ
แม่อำครับ
ดูแลน้องเลยนะ
ครับ เรามาดู Hunter กับแฮมเมอร์กระโดดน้ำกันครับ
ไป โอ้โหตีลังกาด้วยคนนึงอ่ะ
เล่นปลาหมวกไหม
โอ้
ครับผมว่ามากินกล้วยยั่วๆครับ ฟินเวอร์ด้วยนะครับ เสียค่า
อืม
ก่อนที่จะไปนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Hunter ทำคลิปต่อไปด้วยครับ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ที่ Hunter มาเที่ยวที่ป.ปลาชายทุ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Hunter ทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย